ดูนะครับอยู่อยู่อุดรนะครับ เยอะ เยอะมาก ดูนะครับ ดูคนต่อแถว จ่ายค่าปรับนะครับ ไม่มีตั้งอะไรเลย ยืนโบกนะครับ อันนี้ให้ดูการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ที่อุดรธานีนะครับ พอดีอยู่หน้าออฟฟิศผมพอดี ก็เลยให้ดูว่ามัน เป็นยังไง ดูนะครับคนรอจ่ายเงิน เนี่ย เยอะมาก เต็มเลย อืมเดินมาละ อืม ครับ
ถ่ายอะไรครับ
ถ่ายคลิปครับพี่
ฮะ
ถ่ายคลิปครับ
ถ่ายคลิปทำไมครับ
ทำไมอ่ะทำไมผมผมถ่ายไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ผมถาม
เอาก็ผมถ่ายก็ถ่ายการปฏิบัติหน้าที่ไง
อ่าผมถามแต่ถ้าผมเสียหายคุณระวังนะ
ก็ถ่ายประชาสัมพันธ์ครับ เอาฟ้องฟ้องเลยครับพี่ฟ้องเลยรีบเชิญเชิญ
ผมไม่ฟ้องผมไม่คุยคุณผมไม่คุยคุณ
รีบเอ้ยไม่ไม่คุยแล้วเดินมาทำไม
ผมก็ถามไงคุณถามผมมีสิทธิ์ถามไง
เดินกลับไปเดินกลับไป เดินกลับไป
ผมมีสิทธิ์ถามไง
เอาผมไปตอบก็ได้อะทำไมอ่ะ
ไม่ตอบก็แล้วไป
เอาไม่กลับไป
อย่าครับ
อย่าครับคุณนั่นแหละอย่า เดินมาเองนะเดินมาเองนะเดินมาเอง ไปไปไป
ผมถามดูคนอื่นเขาไปถ่ายเลย
ไป ไปไปไป เดินกลับไป
คุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งผม
เอาแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาวุ่นวายกับผมอ่ะ
ผมไม่ได้วุ่นวายคุณ
แล้วมาถามทำไม
ผมไปไป
คุณนั่นแหละไป เออ อ้าวโอเคจัดให้ครับ เดินไปหาเขาเองมาโวยวาย เอ้ย
ที่ไหนผมถาม
เอ้ยถามว่าอะไรถามว่าอะไร ฮะผมยืนถ่ายคุณนั่นแหละไปคุณมาไล่ผมได้ไง
ไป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 
ฮะเป็นใครมาไล่ผมอ่ะผมจะเดินมานี่ไปเลยเอ้าผมเป็นประชาชนอ่ะ
ตำรวจ เออก็ประชาชน
เออคุณเป็นตำรวจคุณก็ไป คุณนั่นแหละไป ผมจะเดินไปของผมอ่ะ
ไปไปผมทำงานอยู่ ผมทำงาน
เอาแล้วคุณเดินไปหาผมทำไม
ผมไม่ได้ด่าคุณผมถาม
ผมผมถามว่าคุณเดินไปทำไม
ขอโทษครับพี่ขออนุญาตผมขอโทษแทน
เออ
พี่ครับผม
ไม่ผมถามว่า
อย่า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 
โอเคนะครับโอเคนะครับ
ยืนอยู่เฉยๆไปวุ่นวาย
อ่าเชิญครับพี่เชิญ
เออ
โอเคครับขอโทษแทนเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ โอเคครับผม
เออ ผมยืนของผมอ่ะ
โอเคเข้าใจครับ
เออ
ไม่เป็นไร
ผมมีสิทธิ์ถ่ายไหม
ได้ครับได้
อ่าได้ใช่ไหม
แต่ขอให้นอกรัศมีที่เขาปฏิบัติ
ไปตักเตือนหน่อยนะครับไปตักเตือนหน่อยนะ
ได้โอเคโอเค
ไปบอกเขาด้วยว่าผมเป็นใคร
โอเคแต่ว่าแต่ว่าขออนุญาตว่า
เออผมไม่ได้วุ่นวายผมไปอยู่นู่น
อย่าอย่าไป ได้อันนั้นได้ไม่เป็นไรอันนั้นได้นะครับ
เออ แล้วเดินไปหาผมทำไมอ่ะ
โอเคไปเชิญเชิญ
ฮะผมผมไม่ได้ว่าด่าผมบอกว่าไปไปหาผมทำไม
อ๋อไปที่เดิม
เออ
ที่เดิมแต่ตรงนี้ปฏิบัติงานผมขอสงวนนะครับได้นะครับ
ได้ครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
โอเค อ่ะเชิญเลยครับ
ผมมีปัญหาอยู่แล้วครับพี่
ตรงนั้นได้ผมให้
เออ
โอเคเชิญเลยครับ
คือคือคือไม่ต้องให้ครับไม่ให้ผมก็ยืนได้
ครับ
เนาะ
ผมแจ้งตามตามกฎหมายเฉย
โอ้ยพี่แจ้งเลยพี่แจ้งเลย
แจ้ง โอเคพื้นที่ขอ
เออ พื้นที่ตรงไหนอ่ะพี่พื้น
สงวนสิทธิในการปฏิบัติตรงนี้แหละที่มีกลวยที่มี
พื้นที่พี่ตรงไหนอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้นะอ่ะโอเคโอเคโอเคได้ครับได้ได้เดินผ่านได้ไหมประชาชนเดินผ่านนี้ได้ไหมหรือว่าเวลาปฏิบัติหน้าที่นี้เดินไม่ได้
เอาเลยครับ เดินผ่านได้เดินผ่านได้แต่
ได้เนาะถ้างั้นพี่พี่ไม่ต้องคุยกับผมดีกว่าพี่เข้าไปดีกว่า
ถ้ามี ถ้ามีการถ่ายในบริเวณ
อ่าไม่ถ่ายไง
ในบริเวณจุดนี้ ผมขอสงวน
จับไหมแจ้งแจ้งเลยไหมครับ
เชิญครับ
แจ้งเลยไหมพี่
เชิญ
แจ้งเลยไหม แจ้งเลยไหมครับ
พี่ขออนุญาตนะครับ
คือคือถามว่าถ่ายแล้วมันเป็นอะไร คือผมยืนถ่ายอยู่ตรงนั้นน่ะเดินไปหาผมเอง
ไม่ใช่ครับพี่ถ้าเป็นจุดตรงที่เขาปฏิบัติงานมันเป็นการรบกวนเจ้าหน้าที่เขา
คือคือผมเนี่ย ผมผมยังไม่ได้คุยกับใครเลย
แต่ตรงนั้นตรงนั้นไม่เป็นไรครับ
ผมยืนอยู่ตรงนั้นน่ะนะตำรวจน่ะไปรบกวนผม
ได้ได้ ได้โอเคอันนั้นผมขอโทษคุณแล้ว
เออขอโทษแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้ว่าตำรวจผิดนะ
โอเคครับ
เออโอเค
เชิญครับเชิญครับไป
วันหลังไม่ต้องเดินไปนะครับประชาชนเขาอยู่เฉยๆ
ครับผมขอโทษครับ
เออ
ครับ
ดีแล้วรู้จักขอโทษอ่ะ
ครับผมเชิญเลยครับ
เออ มันก็จะเกินไปนะครับมายืนเฉยๆแหมมาไล่หนี กลัวตายเลยครับ เออ เดินผ่านมาเฉยๆ เดินเข้ามามาไล่หนีเออ แปลกเว้ย ทำไมมันจะถ่ายไม่ได้ เราก็บอกว่าเออตรงนี้ตำรวจเขาตั้งด่านก็รณรงค์นะครับก็อย่า ทำผิดกฎจราจรไม่งั้นก็จะเสียค่าปรับ แค่นี้ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยเออ เออ ไล่ผิดคนแล้ว คือไม่เคยไลฟ์สดไม่เคยอะไรเลยนะครับแค่แบบจะไลฟ์ให้ดูว่า นี่นะครับ ป้ายนะครับ ร้อยห้าสิบเมตรถึงจุดตรวจนะครับ แล้วไปถึงตรงนั้นเนี่ยจุดตรวจเนี่ยผมว่าสิบเมตรนะครับ มันไม่ร้อยห้าสิบเมตรนะ นี่นะ นี่นะ ร้อยห้าสิบเมตรถึงจุดตรวจนะครับแล้วตรงนั้นมันกี่เมตรนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมยืนอยู่ตรงนู้น ตรงนู้น ผมไม่ได้วุ่นวายอะไรเลย เออเนี่ยดูประชาชนเนี่ย มาจ่ายเนี่ยเห็นไหม เออ คือคือแบบ พูดแล้วก็แบบ มันเชิญเข้ากล้องไม่ได้ครับผมผมก็ไม่เคยมาไลฟ์สดเนาะ เออ ผมก็เดินผ่านมา เออให้ดูการปฏิบัติหน้าที่เฉยๆว่ามันเป็นยังไง เออ จับคนจับยังไงทำถูกไหม เออให้เห็นนะครับว่าผมยืนอยู่ตรงนู้นนะผมเดินผ่านมาเออ เดินไปหาผมซะงั้นเออ
ดูการจะเดี๋ยวเก็บเลย
เออ <laughs> โดนไปเท่าไหร่ครับน้อง
สองโดนไปสองร้อยค่ะ
เออได้ใบเสร็จไหม
ได้อยู่ค่ะ
เออแล้วเขาเขาได้บอกไหมว่าไม่ไม่ต้องจ่ายก็ได้แบบปรับเป็นพินัยอะไรก็ได้อย่างเงี้ยคือแบบเราไปบำเพ็ญประโยชน์หรืออะไรเงี้ยเขาได้บอกไหม
เขาไม่ได้บอกค่ะ ตอนขี่มาเขาก็เซ็นเลยว่าพวกหนูไม่มีใบขับขี่ทั้งๆที่พี่เขาก็มีอยู่เขาไม่ได้ถามเลยค่ะ
เออแล้วแล้วเขาได้ไม่ได้บอกไหมว่าค่าปรับไปจ่ายภายในเจ็ดเจ็ดวันหรือว่าต้องจ่ายที่นี่อะไรยังไง
ไม่บอกค่ะ เดินเข้าไปแล้วจ่ายเลย
จ่ายเลยเนาะอ๋อโอเคครับขอบคุณครับเออพี่พี่ก็ยืนอยู่ฝั่งนู้นเนาะถ่ายรูปดีๆก็เดินไปไล่หนีเออ อะไรวะ <laughs> เออ นี่นะครับฟังจากน้องน้องเขานะครับเห็นไหมก็ไม่ได้แจ้งสิทธิ์แจ้งอะไรนะครับ ก็บอกไปจ่ายเลยสองร้อยนะเออ เป็นตำรวจไม่ใช่ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ
ยอดค่ะพี่
เออ
พี่ด่าครั้งเดียวเขาเก็บด่านเลย
ที่น่าจะมา
เออให้เขาเก็บไปเลยครับให้เขาเก็บไปเถอะเดี๋ยวผมมาทุกวันเหรอทีนี้ เออ อยากรู้เหมือนกันอ่ะตำรวจนะครับมาถ่ายรูปผมนะ เออ โอเค ผมให้ไปนะ เนี่ยนะครับเอาเอาดูดูแค่นี้นะครับร้อยห้าสิบเมตรนะครับมันถึงไหมครับ แล้วป้ายนี้ก็มาอยู่ตรงเสานี้นะครับไม่ได้ไปอยู่ตรงกลางถนนนะ เออ กลางถนนนะครับ มีอะไรกับผมหรือเปล่าครับพี่ อ๋อครับผมครับผมสอบถามไม่เฉยครับผมสอบถามไม่เฉย เออนี่นะครับร้อยห้าสิบเมตรด้านนู้นไม่มีนะครับ ไม่มีป้ายอะไรเลยนะครับ นี่ครับก็ลองคิดดูนะครับร้อยห้าสิบเมตรจากตรงนี้กับตรงนู้นเนี่ย มันถึงหรือเปล่านะครับ แล้วแล้วป้ายร้อยห้าสิบอยู่ตรงเนี้ย คนก็จะเห็นไหมครับก่อนเข้าเข้าด่านนะครับ แล้วผมยืนอยู่ตรงนู้นน่ะนะเดินไปหาผมเนี่ยเดินไปทำไมอ่ะ เออ เดินไปเพื่ออะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวผมมาทุกวันนะครับ
เขามีแนวทางอะไรที่จะทำให้คนปฏิบัติตามกฎหมายได้ไหม
อ๋อก็ผมกำลังประชาสัมพันธ์ว่าถ้าใครผ่านมาตรงนี้
ประชาสัมพันธ์ยังไง
เออใส่ นี่ไงครับก็ไลฟ์สดบอกว่าใส่ใส่หมวกกันน็อกนะครับมีการตั้งด่าน
แล้วเนี่ยคนที่เขาทำผิดกฎหมายนี่เราจะทำมีวิธีอะไรที่
ครับ อ๋อไม่ครับพี่
มีวิธีอะไร
พี่พี่ปรับปรับไปเลยครับพี่คือใครผิดก็ผิดแต่ผมมาเนี่ย
ไม่ใช่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องปรับ
ครับผม
ผิดเขาก็ต้องเสียค่าปรับอยู่แล้ว
อ่าครับผมครับยังไงพี่พี่อ่ะแนวทางยังไงพี่อ่ะคุยพูดพูดคุยกันได้
เออ คือแนวทางที่จะให้คนปฏิบัติตามกฎหมายเราจะทำยังไงช่วยกันยังไงครับ
อ๋อคือการการช่วยกันเนี่ยคือผมมายืนอยู่ตรงเนี้ยผมผมก็เห็นเนี่ยน้องๆเนี่ยเขาโดนจับเยอะผมก็ประชาสัมพันธ์ว่าเนี่ยมันมีการจับอยู่ตรงนี้นะ
แล้วใช้อะไรประชาสัมพันธ์
ถ้า ถ้าถ้าใครจะออกจากบ้านเนี่ยก็เคารพกฎจราจรนะใส่หมวกกันน็อกนะมีใบขับขี่นะเออไม่งั้นก็จะโดนค่าปรับเนี่ยผมผมก็บอกประชาสัมพันธ์ช่วยช่วยกันเนี่ย
ไม่แล้ว
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวผมลองถามพี่หน่อยการการที่พี่อยากให้ประชาชนเนี่ยขับรถออกจากบ้านเนี่ยใส่หมวกกันน็อกหรือว่าไม่ใส่
แล้ว
เอาแค่นี้แหละ
แล้วกฎหมายเขาว่ายังไง
ก็เขาว่าต้องใส่ไงก็ผมก็เลยประชาสัมพันธ์ว่าให้ใส่
ใช่ ก็ต้องใส่ก็ต้องใส่ไง
นั่นแหละก็เป็นสิ่งที่ดีไหมครับที่ผมทำเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ผมไม่ได้ว่าไม่ดีนะผมผมก็ว่าดีนะ
อ่าครับ อ่าดีเออดีโอเคแล้วอ่า
ผมพูดไว้ว่าไม่ดี
ไม่ไม่ได้พูดพี่
ใช่ผมไม่ได้พูด
แต่แต่ผมกำลังประชาสัมพันธ์แล้วตำรวจนายนั้นเดินไปไล่ผมหนีเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับ
อันนี้ผมไม่รู้ผมมาทีหลัง
อ๋อโอเคพี่
เออแต่ว่า
เออ ครับ
การที่เราสวมหมวกกันน็อกนี่มันเป็นผลดีกับคนขับขี่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
แล้วเวลาเราล้มขึ้นมาเราจะไม่รู้ว่าเราจะล้มวันไหนชนวันไหน
ครับ
มันเป็นผลดีตัวเขาเองไม่ใช่ตัวตำรวจ
ใช่ครับถูกต้องครับพี่
เกิดบาดเจ็บขึ้นมาล่ะ
ครับ
บางคนหัวกระแทกพื้นนิดเดียวน่ะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
แค่นอนติดเตียง
ใช่ครับ
ก็แค่หมวก แค่เอามาสวมใส่หมวกใส่หัวศีรษะเจ้าของ
ใช่ครับพี่
ให้ตัวเองปลอดภัยเนี่ยมันทำไม่ได้เชียวเหรอ
เนี่ยผมผมผมก็เลยช่วยพี่ประชาสัมพันธ์นี่ครับว่า
ทำไมทำไม่ได้ผมก็ยังงงอยู่
ว่าว่าถ้าออกมาก็ให้ใส่ใส่หมวกกันน็อกมันจะได้ปลอดภัยไงครับพี่เออเราก็จะได้ไม่ต้องมาเสียค่าปรับอะไรด้วย
ใช่จริงๆต้องประชาสัมพันธ์ช่วยกัน
เออ ใช่ครับผมก็ประชาสัมพันธ์ช่วยกันนั่นแหละแต่ผมกำลังประชาสัมพันธ์อยู่แล้วผมโดนไล่หนีไง
ตำรวจนะ ตำรวจต้องตั้งแล้วต้องแจกหมวกนะหมวกแจกไปเป็นร้อยใบตอนปีใหม่อ่ะ
ครับ ครับ
จะแจกเป็นร้อยแต่เขาก็ไม่สวม
อืม
ไม่รู้จะไปพูด
ก็คนคนที่เขาไม่สวมเขาอาจจะยังไม่ได้รับแจกก็ได้มั้งครับพี่
ใช่ ส่วนมากก็แจกไปทั้งนั้นแหละผมไม่เห็นเขาใส่เลยหมวกหมวกที่แถมนะแทบจะไม่เห็นสวมเลย
ครับ
ผมบอกเลย
ครับ ก็ก็เห็นด้วยครับพี่ที่ที่มา
จริงๆพูดตามความจริงแล้วตำรวจเขาไม่อยากมาตั้งหรอกครับ
ครับ ครับผม
แดดก็ร้อนแล้วก็ต้องมาเถียงกับชาวบ้านอีก
ครับ ครับ
เวลาเจอตำรวจตั้งด่านโอ้ยนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นข้ออ้างนี่สารพัดแปด
ครับ
สารพัดอย่าง สารข้ออ้างเขาเยอะ
ครับ
คนน่ะไปใกล้นี่เองแค่นี้เอง
อืม
เออ
ก็นั่นแหละก็ผมก็เลยมาช่วยประชาสัมพันธ์ไงแต่ว่าผมกำลังประชาสัมพันธ์อยู่แล้วผมโดนไล่ไง
ไม่รู้ว่าไง อืม ไม่ประชาสัมพันธ์นั่นแหละดีมากถ้าประชาสัมพันธ์ช่วยกันดีมากครับช่วยกันหลายๆฝ่าย
ครับ ครับ เออถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าตำรวจนายนั้นเห็นเห็นว่าสิ่งที่ผมทำเป็นสิ่งที่ดีเหมือนเหมือนกับที่พี่พูดเนี่ยสุด
ผมไม่ได้ว่าไม่ดีนะ
สุดสุดสุดยอดเลยพี่
ผมไม่ได้ว่านี่แหละคือสิ่งที่ดีที่ช่วยกัน
ครับผม ใช่ครับพี่ใช่ครับถูกถูกต้องเลยครับพี่
คือสิ่งที่ดีนะครับผมบอกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ คือคือผมไม่คือคือผมเนี่ยก็เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนแล้วเห็นเด็กๆวัยรุ่นเขาโดนจับเนาะก็คือเขาก็ทำผิดกฎแหละก็ยอมรับแต่ทีเนี้ยผมก็เลยประชาสัมพันธ์ว่าน้องๆที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกอย่าผ่านทางนี้นะให้ใส่หมวกกันน็อกเออมีใบขับขี่เดี๋ยวมันจะเสียค่าปรับครับ
แต่ว่าเราเราเรา ผมจะฝากอีกอย่างหนึ่งพวกด่านเมาเหมือนกัน
โอ้ยด่านเมานี่จัดจัดเลยครับพี่นี่ไม่เคยไป
แจ้งด่านตรงนั้นแจ้งด่านตรงนี้แจ้งตรงนี้
นี่เลยครับ ครับ
แล้วเวลาหลบเลี่ยงด่านเมาแล้วไปชนคนอื่นบาดเจ็บทำไงอ่ะ
ครับ
ก็เหมือนที่อยู่ รังสีนาใช่ไหม แหกด่านเมาแล้วก็ขึ้นมาชนร้านก๋วยเตี๋ยวตาย แล้วความรับผิดชอบน่ะ ไหวไหมล่ะเขาเสียชีวิตอ่ะ
ครับอันนั้นเห็นด้วยครับพี่
เขารับผิดชอบครอบครัวเขาไหม
ใช่ครับ
รับผิดชอบครอบครัวเขาได้ไหม
ด่านเมานี่จับจับจับเลยครับพี่สนับสนุนครับ
แต่แต่เวลาจับที่โอ้โหพูดใหญ่โตมโหฬาร
ครับ
เวลาชนเขาตายมาเลยครอบครัวเขาต้องเดือดร้อนลูกเมียเขาก็เล็ก
ครับ
แล้วผู้นำครอบครัวเสียชีวิตไปแล้ว คุณรับผิดชอบเขาไหวไหมล่ะ ไม่ใช่คุยอย่างเดียว
ครับ
เอาอะไรมารับผิดชอบ ชีวิตเขาก็เสียไปแล้ว
อืม
เงินเยียวยาเขาเหรอช่วยเหลือเขาไม่ครอบครัว
เห็น เห็นด้วยครับพี่เห็นด้วยครับก็คือ
มันหลายคนแล้ว
ก็คือผมผมมาไลฟ์สดเนี่ยผมมารณรงค์ให้เขา เคารพกฎจราจรครับผมผมไม่ได้มารณรงค์ว่าให้เขาฝ่าฝืนกฎจราจรเนาะแต่สิ่งที่ผมกำลังรณรงค์อยู่เนี่ย
ใช่ ไม่ที่ผมพูดเนี่ยคือที่ผมพูดเนี่ยคือว่าดีนะผมไม่ได้ว่าไม่ดีนะ
ครับ ดีดีครับพี่ดีครับนี่ครับ
ดีนะ
ครับครับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนี้พูดดีนะครับหกสองสี่นะครับ
ช่วยกันอย่างนี้แหละดีมาก ช่วยกันอย่างนี้ดีมากเลย
ครับผมครับ
ช่วยกันรณรงค์
เห็นด้วยครับผมครับพี่
บอกวัยรุ่นวัยรุ่นก็เด็กๆอ่ะ
ครับ เด็กๆเขาไม่ค่อยเคารพกฎเนาะแล้วมันเกิดปัญหา
คือ คือเขาคงยังไม่คิดหรอกแต่เวลาเขาล้มมาแล้วแล้วหัวไปกระแทกพื้นอ่ะ เขาจะรู้
ครับ
ว่าถ้าใส่หมวกถ้าก็ดีใช่ไหมล่ะ
ครับ
เราต้องปลูกฝังวินัยเขาใช่ไหมมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ
แต่ส่วนมากที่ไม่สวมหมวกไม่ใช่อะไรหรอกกลัวไม่สวย
ครับ
ทรงผมเสีย ที่ผมคำถามดู
พี่ครับผมสอบถามหน่อยปกติตั้งด่านที่นี่เนี่ยมันตั้งเป็นเวลาไหมครับ
อันนั้นนี้ก็แล้วแต่ร้อยเวรเขาจะจัด
อ๋อคือคือแล้วแต่ร้อยเวรก็คือไม่มีเวลากำหนดเนาะแบบวันนี้ก็คือไม่มีเวลากำหนดว่าต้องเลิกกี่โมงอะไรกี่โมงใช่ไหมร้อยเวรสั่งมาก็มาตั้งใช่ไหมครับ
ใช่ ก็โดยมากครับประมาณตั้งประมาณสองชั่วโมงครับ
ตั้งสองชั่วโมงเนาะ
ไม่นาน
อืม
ตั้ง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 ตามวงรอบเขากำหนดมาให้ว่าต้องตั้งเดือนหนึ่งกี่กี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ย
ครับ ครับ
จริงๆพวกผมไม่อยากมาตั้งหรอกครับแดดก็ร้อนครับชาวบ้านก็บ่น ถามตำรวจแต่ไม่มีใครอยากมาตั้งหรอกครับ แต่เราก็ต้องทำเพราะเรามีหน้าที่ใช่ไหมล่ะเขากำหนดไว้
อืมก็ก็เห็นด้วยครับพี่โอเคโอเคครับพี่ยังไงก็โอเคก็แนวทางตรงกันก็คือรณรงค์เนาะ
ใช่ รณรงค์ช่วยกันนะครับ
ไม่มีปัญหาใช่ครับพี่ใช่ครับผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
คืออยากอยากให้ตื่นขึ้นมาเนี่ยผมอยากให้เห็นคนทุกคนปฏิบัติตามกฎจราจรนะ